หัวหน้าพลอยค่ะ แจ้งเตือนทั้งวี่ทั้งวัน ไม่รู้จะคุยอะไรกันนะกันหนา นี่ถ้าเป็นอย่างนี้อีกนะคะ ฉันขอปิดแจ้งเตือน
ก็คงต้องเป็นแบบนั้น
มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ขยันตอบขยันตอบ แต่ไม่ทำอะไรสักอย่าง
ตั้งแต่ผมทำงานที่นี่มาจนถึงตอนนี้ ผมอ่านไลน์กลุ่มแล้วไม่เคยไม่ตอบสักครั้งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมให้เกียรติบอสผู้จัดการและหัวหน้าทีมทุกคน
ดีมาก คนในองค์กรอ่ะต้องการคนแบบคุณ
เมื่อคืนนี้ คุณจูนอ่ะกับลูกทีมอ่ะไม่มีใครตอบไลน์กลุ่มเลยทั้งที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่แท้ๆ
แต่นั่นมันหลังเวลาเลิกงานแล้วนะคะ
ทางฝ่าย HR จะพิจารณาส่วนนี้เป็นพิเศษเพื่อโบนัสในปีนี้ ถ้าคุณทำดีอ่ะโบนัสคุณก็ดีตาม
แล้วเวลาส่วนตัวของพนักงานล่ะคะ ยิ่งดึกๆแบบนั้นนะใครก็ต้องการพักผ่อนนะคะ
พวกคุณก็นอนดึกอยู่แล้วนี่ คุณก็เอาปัญหาไปทำด้วยสิ
ไหนๆจะนอนดึกอยู่แล้วอ่ะ ก็ควรทำงานให้มันเสร็จนะเข้าใจเปล่า
จริงๆ เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของ HR ฉันก็พูดอะไรเยอะไม่ได้อะ แต่ฉันจะลองหาวิธีอื่นดูแล้วกัน งานเสร็จหรือยังลูกค้าเร่งแล้วนะ
เฮ้ยกำลังจะคิดไอเดียเจ๋งๆแล้วนะคะหัวหน้า แต่แจ้งเตือนในไลน์กลุ่มเนี่ยดังไม่หยุดเลย
นี่นายมอน งานแกเสร็จหรือยัง
ยังเลยครับผมตอบแชทผู้จัดการอยู่
เพราะนายคนเดียวเลยนะทำให้พวกเราซวยไปด้วยอ่ะ
วันนี้ทุกคนตอบแชทดีมากเลยนะ ทาง HR จะพิจารณาโบนัสเป็นพิเศษ
ผู้จัดการรู้ไหมคะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันส่งผลเสียทำให้พนักงานเนี่ยทำงานกันไม่ได้ มันเสียสมาธิ
ก็ที่ผมทำอะที่ผมสร้างมันก็คืองานใช่ไหม
เฮ้ย แล้วนี่มันจะแจ้งเตือนอะไรทั้งวี่ทั้งวันเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ตอบไลน์ไวขึ้นเยอะเลยนะพวกเธอ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วปะ
แต่ยังใช้ไม่ได้ต้องเรียนอีกเยอะเลยนะถ้าตอบแค่ค่ะครับรับทราบอืมเอออเนี่ยไปตอบกับเพื่อนเข้าใจหรือเปล่า
บอสครับ พนักงานม่อนเนี่ยกระตือรือร้นมากเลยนะครับ
ใช่ ฉันเห็นละ เขาตอบข้อความในกลุ่มตลอดเลย ตอบไปกับคนอื่นด้วย
เป็นแบบคนที่ดีมากถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นอย่างเช่น พนักงานจูนอะ
โอเค งั้นตอนเข้าประชุมอ่ะ ให้หัวหน้าพลอยพาจูนมาด้วยละกัน
ได้ครับบอส
บอสคะโปรเจกต์เสร็จแล้วค่ะ
ทีมหัวหน้าพลอยนี่ทำงานดีมากเลยนะ ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย
บอสครับแต่ม่อนเขาก็ทำงานดีนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์ดีด้วย
ในมอนยอดขายนะทำไมแย่ขนาดนี้
ในม่อนแกทำอะไรของแก
คือม่อนอะมัวแต่เอาเวลาไปตอบแชทกลุ่มไงคะ
ก็เพราะว่าผู้จัดการปิ๊กนั่นแหละครับเขาจะเอาเรื่องตอบแชทเร็วไปประเมินโบนัสด้วยถ้าผมตอบแชทช้าเนี่ยต้องมีปัญหาแน่ๆ
แก ไม่มีสมองกับฉันแบบนี้
เราจ้างมาเพื่อให้ทำงานต่างหากเงินโบนัสอะก็รีบผลงานเท่านั้น ผู้จัดการปิ๊กเดี๋ยวมาพบฉันที่ห้องด้วย
ดูทรงแล้วในส่วนของการตอบแชทไวเนี่ย บอสคงจะประเมินแค่ของผู้จัดการเลยค่ะ
ในม่อน
ทำไมถึงตอบแชทไวกว่าฉันอ่ะ
อยากรู้เหรอ โปรแกรมตอบแชทอัตโนมัติให้ทำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะหัวหน้า
เสร็จแล้วก็ใช้ซะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฉันรับผิดชอบเอง
ฉันและเปิดเป็นโปรแกรมเมอร์
ฮะ โปรแกรมเมอร์
เกมนี้เริ่มที่ใครก็จบที่คนนั้นแหละ
I'm trying to make a little change, mommy thinks that I'm insane. Trying to make out the rain, these niggas know that I'm a game. Let me talk.